สวัสดีครับ จุ๊บจิ๊บ อินดี้ CHANNEL ครับ มื้อนี้สิมาหว่านข้าวแต่เช้า เพราะว่าเมื่อคืนนี้ฝนก็ตก เพราะว่าเขาเจ้าปั้นแต่เมื่อวานนี่ แต่ว่าหาผู้หว่านบ่ได้ เพราะว่าบ่มีเครื่อง อันนี้ก็เลยสิมาหว่านเอง หว่านมือนี่แหละ หว่านข้าวเทื่อแรกเด้อพี่น้องเด้อ จักมันสิเป็นแนวใด อันนี้ก็ได้ มื้อนี้เขาสิมาปั้น หว่านแล้วเขาก็สิมาปั้นกบ แต่ว่าจักสิปั้นได้บ่ได้ เพราะว่าฝนมันตกเมื่อคืนนี่ คำว่าดินเปียกกะปั้นบ่ได้ ต้องท่าให้มันแห้งก่อน ตอนเวลามาก็บ่ได้ถ่ายเลยครับ เพราะว่ามันทางยาก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือถ่ายเองอะนะ มันก็เลยบ่มีมือจับแน่หยังแน่ เริ่มจากศูนย์ ต่อไปมันสิเป็นศูนย์หรือสิเป็นหนึ่ง หรือสินับ 1 ฮอด 10 อยู่บ่ พุ้นละครับ พุ้นละ อยู่หม่องไกลๆ พุ้นละ หม่องอันนั้นเข้าก็ได้ ประมาณ 2-3 ไฮ่นี่แหละ ไปพุ้นนะ เมื่อกี้นี่ก็มีข้าวอยู่สองกระสอบ ข้าวปลูก เอ้ย ข้าวเอามาหว่าน แต่ว่าจักมันสิเป็นแนวใด ไปเบิ่งกัน เดี๋ยวต้องแบกกระสอบไปอีก เดี๋ยวไปพ้อกันอยู่พุ้นละ อ้าว เอาครับ มาถึงแล้ว แบกมาถึงแล้ว เมื่อยไกลเติบพุ้นนะ พุ้นนะ แบกมาแต่พุ้นนะพุ้น แคบป่าพุ้นละ ต้นไม้หลายๆ พุ้นละครับ นี่แหละครับนี่ แถวนี้แหละขึ้นไปจนพุ้นละ สุดว่าเขียวๆ นี่คือกันเลย สุดนี่เขาเจ้าหว่าน นี่ครับนี่ นี่แหละครับ ไฮ่นี้แหละครับ ขึ้นไปสองงาน 2 ไร่ 2 ไร่ 2 งาน เอาครับ มาครับบาดนี้ มาลองหว่านเบิ่ง นี่ก็ได้ ตี 5 กว่าละ เฮ็ดหว่านข้าวเทื่อแรกมันสิเป็นจั่งใด เอ้า กดติดตามเบิ่งนะครับเด้อ มันสิเป็นจั่งใด หว่านข้าวเลย อ้าวครับ หว่านข้าวเทื่อแรกมันเป็นแนวใดน้อ พอดีครับ หว่านข้าวฝนตก พอดีฝนตกแฮงๆ ก็เลยบ่ได้ถ่าย แต่นี่ก็ถ่ายก็หว่านแล้วแล้ว หว่านแล้วก็เลยได้เข้ามาบ้าน ก็จั่งอันน่ะได้ถ่าย มื้อนี้ก็เห็นว่าแดดกล้ากล้า เริ่มแดดออกแล้ว กะคลิปนี้กะว่าสิได้ถ่ายการหว่านข้าวให้พี่น้องที่ว่ากำลังเบิ่ง หรือว่าคนติดตาม หรือว่ากำลังเบิ่งอยู่ ได้เห็นว่าชีวิตแบบชาวบ้านหว่านข้าวแบบบ้านนอก หรือว่าคนในท้องทุ่งเขาเฮ็ดนากันแบบใดจั่งสิได้ข้าวมากิน แต่ว่า <laughs> ก็คือเว้าหั้นแหละครับ หว่านข้าวเทื่อแรก แต่ว่าหว่านตะกร้าตะกี้เคยหว่านอยู่ แต่ว่าหว่านข้าวนี่บ่เคยหว่าน เขาว่ามันบ่คือกันกับหว่านข้าว กะมาเบิ่งครับว่ามันสิ ผลผลิตมันสิแบบใดออกมา เดี๋ยวก็สิถ่าย ก็สิเที่ยวถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งแหละว่ามันสิเป็นแนวใด ผลงานของเจ้าของ เฮ็ดนาเองเทื่อแรก <laughs> ถึงอายุหลายแล้วก็บ่เคยเฮ็ดนาจักเทื่อ <laughs> ครับ เดี๋ยวถ้าเบิ่ง ยังมีท่งหนึ่ง คำว่าฝนบ่ตกสิได้ถ่าย แต่ว่ายังบ่ได้ไถฮุดซ้ำ อีกท่งหนึ่งก็ได้ แต่ว่าก็ยังบ่สาย ผู้อื่นเขาก็หากเอาตะกร้า คำว่าแดดออกนี่ก็ไถฮุด แล้วก็ตากแดดไว้อีกจักอาทิตย์หนึ่งก็หว่านก็ได้ครับ เอ้า รอเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งนะครับ เด้อ สิได้ถ่ายให้เบิ่ง พี่น้องเบิ่งคักๆ ครับ มื้อคลิปนี้ก็ส่ำนี้นะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ